ยงให้ดูนะเพื่อนๆนี่ ครับผมตอนนี้กำลังเหลืองห่อไว้เนี่ยเหลืองอลามเลยครับผม ครับผมนะ กำลังเหลืองเลย ลูกมันเริ่มเลยครับผม นี่มีเขียวมีเหลืองนะ แต่ส่วนมากก็เหลืองดีนะครับผม ดูครับผมนี่ห่อบ้างไม่ห่อบ้าง อันนี้ห่อแบบถุง ห่อแบบกระดาษ ไม่รู้ยังไงโอเคนะครับผมนี่ มะยงนะครับไม่ใช่มะม่วงนะครับผมมะยงนะ เพื่อนๆนะ <laughs> มะยงนะครับผมปีนี้ลูกดกนะครับผมเพราะว่า มันได้อากาศหนาวเนาะเมืองไทยได้อากาศหนาวดีครับผม ก็ มีเยอะนะบนต้นก็เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะ ก็เยอะอยู่ครับผม ครับ นี่นะครับ นี่ห่อไว้ห่อแบบพิสดารก็มี ห่อแบบแปลกๆก็มี ก็เริ่มจะเหลืองแล้วครับผมตอนนี้เหลืองกันหมดแล้ว เริ่มเหลืองแล้วครับผม ใกล้ได้เก็บแล้วครับผม3-4 ลูกก็ ดกๆทั้งนั้นครับผม โอเคครับผม ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ ใครอยากให้ผมไปบ้านก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมคุย ไม่มีอะไรนะนี่ครับผม แต่คลิปนี้คิดสั้นๆเนาะ ครับผม สวัสดีนะครับผมเอาแค่นี้นะครับผมวันนี้ ไม่ยากไม่หมาย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านมีความสุข อายุมั่นขวัญยืน อย่าให้ถึงหมื่นปีนะถ้าหมื่นปีมันคงจะทรมาน <laughs> เอาแค่80 90หรือ100ก็ได้ถ้าคนอยากอยู่ยันก็100นะแต่ ผมนี่ก็ขอแค่60พอนะไม่เอาเยอะเยอะกว่านั้นผมไม่เอาผมไม่อยากได้ครับผม ผมไม่อยากจะอายุมาก <laughs> สวัสดีครับ